ไทยมีสถานีชาร์จที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนมีหัวชาร์จรวม 578 เครื่องในจุดเดียว ใจกลางกรุงเทพ ท่ามกลางวิกฤตน้ำมันที่แพงขึ้นทุกวัน และแบรนด์รถ EV หลายแบรนด์มาตั้งโรงงานในเมืองไทย และทำการตลาดด้วยราคาที่ถูกลงเพื่อให้ลูกค้าที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายและสายรักโลก สอดรับกับนโยบายส่งเสริมการใช้รถ EV ของรัฐบาลปัจจุบันประเทศไทย เป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนที่ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ หรือที่เรียกว่า BEV Battery EV โดยหากมีรถ BEV วิ่งอยู่ 100 คันบนถนนทั้ง 10 ประเทศในอาเซียน จะมีถึง 60 คันที่วิ่งอยู่ในประเทศไทย จากปีที่ผ่านมาพบว่าประเทศไทย มีรถ BEV ใหม่ประมาณ 10,000 คัน และคาดการณ์ว่าปี 2566 จะมีไม่ต่ำกว่า 40,000 คันสถานีชาร์จยังไม่ครอบคลุมทั้งประเทศและพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการใช้งานนั้นยังจำกัดอยู่ โดยจำนวนสถานีชาร์จไฟฟ้าในช่วงต้นปี 2566 มีประมาณ 1,000 กว่าแห่ง คิดเป็น 40% ตั้งอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลและส่วนมากหัวชาร์จตามสถานีจะมีแค่ 2 หรือ 3 หัวเท่านั้น หลายแห่งก็ไม่ใช่เครื่องชาร์จ DC แบบเร็ว ส่วนใหญ่จะเป็นหัวชาร์จ AC Type 2 ซึ่งชาร์จได้ช้ากว่า DC มาก การชาร์จแต่ละครั้งยังคงใช้เวลานาน ดังนั้นทางเราได้หาข้อมูลว่าแห่งที่ที่ไม่ต้องรอนานและมากพออยู่ที่ไหนของกรุงเทพ ในที่สุดก็เจอว่ามีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยก็ว่าในนั้นก็คือโรงพยาบาลรามาธิบดี และบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ โดยรับการสนับสนุนพื้นที่โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยรวมติดตั้ง การพลังงาน EV Smart Building by EA Anywhere ซึ่งเป็นอาคารที่มีหัวชาร์จมากที่สุดในอาเซียนรวม 578 เครื่อง โดยจะให้บริการทั้งรูปแบบ AC Normal Charge ขนาด 7.3 กิโลวัตต์จำนวน 576 เครื่อง ดำเนินการครอบคลุม 100%ทุกช่องจอดรถในอาคารและแบบ DC Fast Charge 360 kW จำนวน 2 เครื่องออกแบบระบบการอัดประจุ ภายใต้หลักการ Sharing and Charging และมีระบบการบริหารจัดการพลังงานในอาคารที่สอดรับกับพฤติกรรมการจอดรถของผู้ใช้งานอย่างแท้จริง สมกับที่ไทยเราได้เป็น EV Hub แห่งอาเซียน นายสมโพธ อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน กล่าวว่า EA ยกระดับมิติใหม่ของระบบการจัดการพลังงานแบบเดิม สู่รูปแบบการก่อสร้างอาคารและติดตั้งระบบบริการชาร์จไฟที่ทันสมัย อาคารแห่งนี้ออกแบบเพื่อการ Sharing and Charging ที่ส่งเสริมผู้ใช้บริการยานยนต์ไฟฟ้า พร้อมระบบการบริหารจัดการพลังงานที่ครบวงจรอย่างคุ้มค่า ด้วยนวัตกรรมการจัดการพลังงานไฟฟ้าแบบ Predictive และ Productive ให้สามารถรองรับจำนวนเครื่องชาร์จไฟฟ้าจำนวนมากได้ ไม่ต้องลงทุนในระบบโครงสร้างเพิ่มเติม และมีความสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้ใช้งานต่อจำนวนชั่วโมงการชาร์จ ใช้งานง่าย ควบคู่ไปกับแอปพลิเคชันอัจฉริยะ EA Anywhere ที่สามารถค้นหาจอง ชาร์จจ่ายจบได้ในแอปเดียวโครงการอาคารจอดรถรามาธิบดีพลังงานบริสุทธิ์ นับเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะยกระดับประเทศสู่ EV Hub ด้วยโมเดล EV Smart Building by EA Anywhere สู่การพัฒนาพื้นที่สำหรับอาคารชุดอาคารสำนักงานและอาคารขนาดใหญ่ อาทิ ห้างสรรพสินค้า โรงแรม คอนโด Mixed Use และ Community Mall ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพพื้นที่เดิมให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่คุ้มค่า ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพสูงสุด นายสมโภชกล่าว ปัจจุบันสถานีชาร์จในโครงข่าย EA Anywhere ดำเนินการโดยบริษัทพลังงานมหานครจำกัดให้บริการแล้วกว่า 490 สถานีทั่วประเทศ และตั้งเป้าขยายสถานีชาร์จไปสู่ธุรกิจการจัดการพลังงาน EV Smart Building by EA Anywhere ภายในสิ้นปี 2566 เพื่อให้ผู้ใช้รถ EV โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใช้รถในอาคาร มีความมั่นใจในการเลือกใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นด้านวันศุกร์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธรา คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่า คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล มีพันธกิจที่สำคัญในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ทั้งแพทย์พยาบาล รวมถึงพันธกิจในการสร้างการพัฒนางานวิจัย อันเป็นสิ่งที่ต่อยอดจากองค์ความรู้ที่เราได้รับจากการรักษาพยาบาลคนไข้มาโดยตลอด ซึ่งหนึ่งในขั้นตอนการให้บริการคนไข้นั้น ต้องให้ความสำคัญกับการบริการในด้านการเดินทางมายังโรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ให้บริการการรักษาพยาบาลในอาคารต่างๆ ของโรงพยาบาล โดยได้รับความเอื้อเฟื้ออย่างดีจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ในการสนับสนุนพื้นที่จุดจอดรถยนต์ทำให้ประชาชนที่มารับบริการสามารถนำรถยนต์มาจอดได้อย่างสะดวกอันหนึ่งสำหรับประชาชนที่มารับบริการที่โรงพยาบาลรามาธิบดี สามารถนำรถยนต์เฉพาะรถยนต์เท่านั้น เข้าจอดได้ที่อาคารจอดรถรามาธิบดีพลังงานบริสุทธิ์ได้ทุกวัน เวลา 5 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาโดยไม่สามารถจอดรถยนต์ค้างคืนได้โดยสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยคาดการณ์ว่าในปี 2566 จำนวนการจดทะเบียนรถไฟฟ้าในประเทศไทยจะเพิ่มมากขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นคัน ซึ่งมากกว่าในปัจจุบันหลายเท่าตัว ในขณะที่จุดชาร์จนอกบ้านในปัจจุบัน มี 3,739 หัวกระจายอยู่ใน 1,239 แห่งทั่วไทย ซึ่งส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าอยู่ในกรุงเทพมหานคร นับเป็นความสำเร็จอีกขั้นของวงการรถ EV ไทยทางเราจะนำข่าวสารดีๆ อย่างนี้มาฝากเสมอ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับ